มาเจอกันต่อครับครูอังคณา
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวครูอังคณาใส่แว่นก่อนนะทางนั้นอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ครูอังคณาบอกว่าครูอ้ำอ้ำพัชรา
ครูครูอ้ำ
หยุดเดี๋ยวนี้นะทำแบบนี้มันไม่ดี
แล้วคุณผู้ชมคิดว่าหน้าตาแบบนี้จะเหมือนใครครับ
เหมือนอ้ำค่ะ น้องอ้ำ
กับผมคิดว่าไม่น่าใช่ครับ
บอกแล้วไง พี่ชื่ออ้ำน้องชื่อโออะ
ใช่ไหมครับคุณ จำชื่อได้ไหมสุปานี
เอ็มไปกินเบียร์หน่อยป่ะไปเอาเบียร์แค่นู้นมากินดิ
นี่ครับพลทหารเก่าครับ รู้ไหมเขาเป็นทหารอะไรมา ทหารพลล่มครับ <laughs> พลทหารราชัน เคยเห็น โฟมดไหมครับโฟมดเดี๋ยวเราถ่ายรูป คนนี้โฟครับคนนี้โฟคนนี้โมดครับ สองคนโฟมดโฟมดพี่น้องครับพี่น้อง
แปลว่าอะไรอะโมดแปลว่าอะไร
ฮะ ก็มดอ่ะไม่เคยเห็นมดอ่ะ
โฟแปลว่าอะไรอะ
ฮะ
โฟ
สีอ่ะ
สี่มด
มดสีตัว
ทำไมมีสองสองคนแล้วน่ะ
สองคนไง
เอ้า
ก็คือ อีกสองคนอยู่นี่ครับ นี่คนหนึ่งละ
อันนี้อะไรอ่ะเดอะฮัทเหรอ มนุษย์ตัวดำจอมพลัง